มาแล้วเลยใช่ไหมอ่ะเตรียมพร้อมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับน้องตั้มวรวาวุนหรือตั้มเดอะสตาร์การ์ดน้องท่ามสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเฮ้ยเดี๋ยวจะเย็เฮ้ยญาติเจอกันบนเวทีญาติเจอกันือธรรมดามาจากบ้านเดียวกันผมเดินมาตอนนั้นก็กิโลแรก ได้ยินเสียงหัวลาะพิธีกรผมรู้เลยใครมีเสียงเดียวคนนี้คนบ้าอะไรหัวล้อแต่ตีห้าอารมณ์ดีนะหัวล้อแต่ตีสามพอตื่นเร็วใช่ปกติตื่นมาหัวราะเลยเหรอเอาแน่นอนวันนี้จะได้สดใสทั้งวันไอสดใสอีกเรื่องหนึ่งเราต้องเช็คบ้างนะโมบ้าหรือเปล่าเอาละครับวันนี้น้องตั้มนะครับจะมาเป็นต้นเสียงให้กับเราในการร้องเพลงในวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่การวิ่งในวันนี้นะครับใช่ค่ะในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญนะครับผู้ใหญ่อีกหลายแต่หลายท่านที่มาร่วมให้เกียรติในวันนี้ด้วยนะครับท่านแรก ประธานกรรมการมูลนิธิเมเจอร์แขกคุณวิชาพูนวอลลักษ์ครับผมสวัสดีค่ะพี่วิชาสวัสดีครับผมโอ้โพี่วิชานี่วิ่งกับเราตลอดทุกปีเลยนะคะเชญครับพี่วิชาครับเชิญค่ะอ้าล้ครับท่านต่อไปน้องเดียวครับร้อยตำรวจเอกเรียงศักดิโลหาชาลค่ะขอเรียนเชิญค่ะเรเชิญครับแล้วก็แน่นอนนะครับผมนายแพทย์เสถียรผู้เจริญนะครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับคุณโอเมอร์มาลิกนะครับผมเรียนเชิญนะครับกรรมการผู้จัดการกลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มบริษัทแบสซี่โคลาทไทเทรดิี่จำกัดนะครับสวัสดีค่ะแล้ววันนี้เรามีศิลปินดารามากับเราด้วยครับใช่ค่ะวันนี้นะคะเรายังมีหลายๆท่านด้วยกันนะคะมีคุณอองตวนมาด้วยไหมคะออแล้วก็มีพี่แอมศิรประพาด้วยนะคะใช่ครับมีน้องรอนพัทรพลโตอุ่นด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องบูใช่ไหมฮะเชิญครับเชิญครับเชิญค่ะน้องรอนกดไลค์ไอจีในเช้าพี่นงรู้โนชาด้วยค่ะพี่นงมาแล้วพี่นองมาแล้วสวัสดีค่ะเมื่อวานนี้สวัสดีค่ะเมื่อวานนี้ยังอยู่กับก็อดเซเว่นกับพี่น้องอยู่เลยผมพี่นองตื่นแล้วด้วยนะฮะเอาละครับแล้วก็วันนี้เราขออนุญาตพาทุกคนนะครับที่มาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน ในการทําบุญครั้งนี้ค่ะให้กับน้องๆที่ด้อยโอกาสแล้วก็วันนี้มีน้องๆที่มีไม่เหมือนพวกเราแต่ใจเขาก็ยังสู้อยู่บนโลกใบนี้เหมือนเราด้วยค่ะเพราะฉะนั้นใจขอชวนทุกท่านนะคะร้องเพลงร่วมๆกันนะคะกับเพลงสรรเสริญพระบารมีเชิญทุกท่านร้องไปพร้อมกันเดนเชิญครับค่ะ เดี๋การนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท anyway> ุกท yeah. okay. no oh, no. ่านที่จุดสตาร์ทได้เลยครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านนะครับที่จุดสตาร์ทได้เลยนครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญนักวิ่ง10.5กิโลนะครับเฉพาะ10.5กิโลก่อนนะครับเรียนเชิญที่จุดสตาร์ทได้เลยนะครับน้องน้องศิลปินดาราด้วยนะคะพี่น้อง10.5กิโลไหมครับ